ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่ทุกคนรู้จัก เรียกได้ว่าถ้าให้นึกถึงพระเอกมาดเท่พระเอกมาดเซอร์ติดๆเชื่อว่าหลายคนต้องมีชื่อของซันนี่สุวรรณเมธานนท์หลุดออกมาอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยว่านอกจากความหล่อแล้ว เขายังเป็นหนุ่มตลกอารมณ์ดีตลอด ไม่ว่าจะงานไหนที่ถูกสื่อรุมสัมภาษณ์ต้องมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับไปด้วยเสมอ ล่าสุดอีกหนึ่งความน่ารักของหนุ่มซันนี่ก็คือความชิลๆความเป็นกันเองทั้งในจอนอกจอ อย่างงานนี้หนุ่มซันนี่และเพื่อนซี้โอปอปนิสรา ไปเดินที่ห้างแห่งหนึ่งก็มีแฟนๆจำได้ ก็เข้ามาขอถ่ายรูปกับทั้งคู่เป็นอย่างมาก แต่ความพีคที่หลายคนโฟกัสคือความชิลของซันนี่ คีบอีแตะเป็นช่างสไตล์ของเขาจริงๆ